นี้เป็นของกระติกน้ำร้อนเนาะ เดี๋ยวเรามาลื้อดูด้านในกันนะหลายคนยังไม่เคยเห็นเนาะ ว่าข้างในเขา ทำจากอะไรนะครับแล้วก็มีวงจรแบบไหน มาลื้อกันเลย แผ่นความร้อนนั่นเพื่อนนะ นี่ก็จะมีเส้นลวดอยู่ตรงนี้ นี่มีเส้นลวดอยู่นี่เส้นหนึ่งนี่ครับตรงนี้ เส้นลวดนี้เขาก็จะวิ่งมา จะลื้อเลย ตรงนี้ก็จะมีสองเส้นนะเพื่อนตรงนี้ เดี๋ยวเราดูไปเลย มีเส้นหนึ่ง เส้นสีขาวนะอยู่นี่เส้นสีฟ้าอยู่นี่ สีขาวขาดไปแล้ว สีขาวน่าจะขาดนะตัวนี้ นี่ครับดึงค่อยๆก็หลุดละสีขาว ก็เหลือสีฟ้านะ ทีนี้คือแผ่นความร้อนมัน เดี๋ยวเรามาแกะดูว่าไอ้แผ่นอย่างนี้มันทำงานยังไง นี่นะที่มันขาดนะ นี่สีขาวมันมานี่ นี่คือเส้นลวดนะที่มาจาก นี่ครับมันขาดนี่มันหักมันจะขาดเลย เป็นเส้นเล็กๆนะเพื่อนเป็นเส้นลวดเล็กๆแผ่นความร้อนนี่ เกือบมองไม่เห็นเลยนี่ครับ เมื่อกี้สีขาวมันขาดเหลือสีฟ้านะเพราะสีขาวมันจะออกเป็นเส้นเล็กมากนี่สีฟ้าก็จะพันมางี้ นี่นะ นี่อันนี้นี่มันขาดไปแล้ว เส้นนี้มันขาดนะครับ เราแกะดูให้หมดนี่ครับก็จะพันมารอบๆพอมันขาดแล้วความร้อนมันก็ไม่มีนะครับมันก็จะเกิด ไม่ร้อนนะครับสำหรับกระติกน้ำร้อนเนาะ นี่ครับ นี่นะ ที่เป็นแผ่นอย่างนี้ ก็จะพันไปเรื่อยๆ จนรอบนะครับพอไฟมันวิ่งเข้าไปนะครับมันก็จะเกิดความร้อนขึ้นนะ ประมาณนี้นะ เกิดความร้อนขึ้นที่แผ่นนี้ ครับ ที่เราวัดแล้วมันไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันขาดนะนี่เราวัดสีฟ้ากับสีฟ้านี่ถ้าไม่ขึ้นก็คือขาดนะครับ ถ้ามันมีโอห์มก็คือ มันใช้ได้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะ นี่ข้างในนะครับเป็นแผ่น เป็นเส้นลวด นี่มันทำมาจนตลอดนะครับ ก็เวลาเราซ่อมนะครับเราก็วัดก่อน เรามาวัดดูไอ้ที่ซื้อมาใหม่นะ ตัวนี้ผมซื้อมาตัวใหม่แต่ว่า นี่ มันจะมี สีแดงกับสีฟ้าเนี่ยนะ มันจะถึงกัน ส่วนสีแดงกับสีขาวหรือสีฟ้าเนี่ยเนาะสองเส้นเส้นนี้กับสองเส้นนี้มันต้องถึงกันสักเส้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดกันดูนะครับ เราตั้ง ในย่านคูณ10นี้นะคูณ10เวลาเราวัดนั่นเพื่อนนะ เข็มต้องกระดิกขึ้นนะต้องสวิงขึ้นเพราะว่าถ้าไม่สวิงแสดงว่า ขดลวดด้านในมันขาดนะครับ เราก็จะเอาสีแดงกับสีฟ้านะครับวัดกันก่อนต้องขึ้นนะ นี่ครับนี่ครับมันขึ้นอยู่นี่ แล้วก็สีขาวก็ต้องขึ้นนะเพราะว่ามันถึงกันอยู่นี่ครับขึ้นน้อยนะครับแต่ต้องขึ้นนี่ครับ มันกระดิกไหมนี่ครับมันกระดิกอยู่ นี่ครับ แล้วก็สีขาวกับสีฟ้าก็ต้องขึ้นเหมือนกันถ้างั้นมันก็จะไม่ถึงกันนะครับมันก็จะขาดเหมือนกัน นี่นะ นี่ขึ้นนิดนึง ครับนี่ แต่ตัวนี้ต้องขึ้นเยอะหน่อยนะครับคนละฝั่งกันขึ้นเยอะหน่อยนี่ครับ นี่คือ ตัวที่มันดีนะครับแต่ถ้าว่า สองขั้วเขียวๆนี้เนาะสองฝั่งนี้นี่ครับมันขาดออกจากกันนะครับ นี่เราขาดออกจากกันอย่างนี้เนาะเนี่ย เราวัดเข็มมันก็ไม่กระดิกขึ้นเพราะว่าเส้นลวดอันนี้นะมันขาดออกจากกันนี่คือการ เช็คนะครับเช็คว่าไอ้ตัวนี้เสียไม่เสียนะครับก็เช็คแบบนี้เลยนะครับก็นำเคสดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมวิธีการวัดขดลวด หม้อน้ำร้อนนะครับว่าเสียหรือดีเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีจะเก็บจะเอามาฝากเพื่อนๆ ช่างซ่อมทุกท่านขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณให้กำลังใจขอบคุณที่กดแชร์ให้นะครับสวัสดีครับ